สวัสดีค่ะทุกๆคน วันนี้ครูแซลลี่จะชวนทุกๆคนมาเล่นโยคะบำบัดสำหรับแก้อาการนอนไม่หลับกันนะคะ เราจะมาเริ่มกันที่ท่าเด็กค่ะ แขนวางแนบไว้ที่ลำตัว หรือจะยืดมาข้างหน้า เพื่อที่จะได้ผ่อนคลายในช่วงบ่าไหล่ด้วยก็ได้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย ทำสมาธิ จากนั้นค่อยๆเงยขึ้น ตั้งเข่าขึ้นเป็นมุมฉาก เหยียดแขนออกไปข้างหน้าให้ได้มากที่สุด ก้มหน้าลง กดหัวไหล่กดสะบักลง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เหยียดขาออกไปข้างหลังให้ตรง เงยหน้าขึ้น แขนทั้งสองข้างแนบข้างลำตัวขึ้นมาเป็นท่าสฟิงซ์ หรือถ้าใครไปต่อได้ เอามือมาวางไว้ที่ใต้หัวไหล่ทั้งสองข้าง ดันหน้าอกขึ้นให้สูงขึ้นอีกนิดนึง ค้างเอาไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จากนั้นเราจะเปลี่ยนมาเป็นท่านอนหงายนะคะ ค่อยๆนอนราบลง ชันหัวเข่าขึ้น ค่อยๆกางเข่าลงไปด้านข้างทั้งสองข้าง ฝ่ามือวางไว้ที่หน้าขา กดเข่าลงเบาๆ ทำสมาธิ จากนั้นค่อยๆยกฝ่าเท้าเข้าหาลำตัว ฝ่ามือกุมฝ่าเท้า ดึงเข้าหาลำตัวให้ได้มากที่สุด ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆคลายออกค่ะ จากนั้นหุบเข่าเข้าหากันวางฝ่าเท้าลง เดินส้นเข้าหาปลายนิ้วมืออีกนิดนึง ดันสะโพกขึ้นบนเพดาน ฝ่ามือประสานไว้ที่ใต้ลำตัว เกร็งหน้าท้อง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ค่อยๆลดระดับลำตัวลงช้าๆ จากนั้นค่อยๆเหยียดขาขึ้นบนเพดาน ปลายเท้าชี้ขึ้น ค้างเอาไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆพับเข่าลงช้าๆ วางเข่าช้าๆ จากนั้นไขว้ขาขวามาที่ด้านซ้าย คว่ำเข่าทั้งสองข้างลงไปด้านซ้าย มองไปด้านขวา ค้างเอาไว้ค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สลับด้านค่ะ ขาซ้ายไขว้ขาขวา ทิ้งเข่าทั้งสองด้าน ลงไปด้านขวา ปิดลำตัว มองมาด้านซ้าย ค้างเอาไว้อีกทีค่ะ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่อยๆคลายค่ะ กลับมาที่ตรงกลาง ช้าๆ วางเท้าลง ดึงเข่าทั้งสองข้างมาชิดอก กอดให้ได้มากที่สุด ค้างเอาไว้ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ผ่อนคลาย ค่อยๆ วางเท้าลงช้าๆ จากนั้นหยิบหมอนใบกลางๆค่ะมาหนึ่งใบ เอาวางไว้ที่ใต้หลัง ค่อยๆโน้มตัวลงนอนราบลงกับหมอน ศีรษะแตะลงกับเสื่อหรือว่าที่นอนนะคะ ขาเหยียดออก แขนกางออกไปด้านข้าง ผ่อนคลายทุกๆส่วนของร่างกาย ผ่อนคลายสมาธิ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ค้างเอาไว้ให้ได้นานที่สุดเลยนะคะท่านี้ ขอให้ทุกๆคนนอนหลับฝันดีค่ะ นามัสเต